สะเทือนใจหลายๆคนนะคะในขณะที่ โรคระบาดยังไม่มีวี่แววว่าจะดีขึ้นในช่วงเวลาอันสั้นช่วงนี้นะคะแต่ก็มีหลายๆคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือเพื่อที่จะรักษาตัวเองแล้วก็มีชีวิตในการดำเนินชีวิตต่อไปแต่ว่า ก็ เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าถ้ามีเตียงหรือมีสถานพยาบาลที่เพียงพอนะคะโอกาสที่คนจะเจ็บป่วยก็จะน่าจะน้อยลงกว่านี้นั่นเอง มาต่อกันที่เรื่องราวของคนที่ อยากจะปาร์ตี้ในช่วงเวลานี้ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าในพื้นที่สีแดงค่ะ ทางรัฐบาลเขาไม่อนุญาตให้มีการรวมตัวกันนะคะเพื่อทำกิจกรรมที่ไม่มีความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นงานสังสรรค์นะคะหรือว่าพบปะกันเนี่ย แต่มันก็มี คนจำนวนกลุ่มหนึ่งที่เขารู้สึกว่ามาตรการของรัฐที่ออกมาเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปนั้นเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จนั่นเองเรามาดูกันค่ะเรื่องตำรวจนะคะที่สน.สุทธิสารค่ะได้นำกำลังที่จะบุกเข้าไป จับ 28 วัยรุ่นมั่วสุมจัดปาร์ตี้วันเกิดย้อนหลังให้กับเพื่อน ในช่วงเวลาที่มีพรกฉุกเฉินเสี่ยงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะ เมื่อเช้าวันนี้นะคะเวลาประมาณ 3:30 ค่ะก็คือเช้ามืดนั่นเองพันตำรวจเอก ภูลิศจินตานันท์ค่ะผู้กำกับสน.สุทธิสารนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สุทธิสารเข้าตรวจค้นรีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่รัชดาภิเษกเขตดินแดงกรุงเทพมหานครหลังจากที่ได้รับว่ามีการมั่วสุมจัดปาร์ตี้งานวันเกิดภายในรีสอร์ทดังกล่าว จากการสอบถามนะก็คือ นางสาวทิพย์สุภาพรเป็นนามสมมุตินะคะหนึ่งในผู้ต้องหาเขาได้รับการสารภาพว่าเป็นคนที่เปิดห้องพักดังกล่าวจริงเพื่อที่จะจัดปาร์ตี้วันเกิดย้อนหลังให้กับนายสันติราชและก็นายยุทธภูมิซึ่งสองคนที่ถูกกล่าวหานี้ก็คือ ผู้ที่อยู่ร่วมในงานปาร์ตี้นั่นเองนะคะก็ให้การสารภาพว่ากลุ่มเพื่อนที่มาเนี่ยมางานวันเกิดย้อนหลังของตนเองจริงๆซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ทำการจับกุม ได้ตรวจสอบแล้วนะคะได้แจ้งข้อหาฝ่าฝืนข้อกำหนดการออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ชุมนุมการทำกิจกรรมหรือมั่วสุมในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคซึ่งมีการรวมกลุ่มกันของบุคคลที่มีจำนวนมากกว่า 5 คนก่อนที่จะนำตัวทั้งหมดส่งไปที่สน.สุทธิสารเพื่อดำเนินคดีความต่อไปค่ะ
WeR News ข่าวในมือคุณ